กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC พี่ป้าน้าอาทุกผู้ทุกคน คุณแม่ลูกสี่พาคุณพี่น้องเก็บมะม่วงไปเฮ็ดมะม่วงแช่อิ่มหรือว่ามะม่วง แช่น้ำเกลือพี่น้องไปสิพาเก็บได้เท่าใดก็ค่อยว่ากันพี่น้องวิธีการแนวใดก็จังต้องติดตามเบิ่งนะดองไม่เหมือนใครและดองไม่มีใครเหมือนพี่น้องไปช่วยกันเก็บ เนาะ หลังจากเก็บมะม่วงได้มาแล้ว สิพาพี่พาน้อง ไปดองมะม่วงหรือว่าไปดองน้ำเกลือพี่น้องไปพี่น้องวิธีการดองแนวใดเดี๋ยวไปติดตามเบิ่งพี่น้องไปได้หลายเติบอยู่ ได้หลายบ่ติ ส่วนหนึ่งก็สิไปแบ่งไว้ ได้ครึ่งกระตาพี่น้องเอาละทำความสะอาดเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปเฮ็ดพี่น้อง ใครๆก็ทำได้เนาะพี่น้องเนาะ มะม่วงดองใครๆก็เฮ็ดเป็นเด้พี่น้อง มามามา เทเกลือลงไป เกลือ หั่นหมากม่วงให้มันได้พอดีพอคำพอดีความต้องการของเราว่าเราสิหั่นแนวใดเราก็หั่นหั่นซอยซอยผานผานลงไปพี่น้องแช่น้ำเกลือไว้ จนกระทั่งครบ2 ชั่วโมงค่ะพี่น้อง ตอนนี้เรากำลัง คัดมะม่วงหั่นมะม่วงทำความสะอาดก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามะม่วงเราสิได้ เบิ่งสวยงามเบิ่งน่ากินนะคะ แต่พอเราหลังจากเราแช่น้ำ จากแช่น้ำเกลือไว้2 ชั่วโมง ก็จะไปแช่น้ำปูนขาวอีกสัก ครึ่งชั่วโมงนะพี่น้องแล้วก็จั่งสิเอามา ดองน้ำกระเทียมพี่น้อง2 ชั่วโมงผ่านไปแล้วเราก็เอาน้ำ ปูนเทลงไปเด้อพี่น้องนี่น้ำปูนค่ะน้ำปูนขาวเนาะพี่น้องน้ำปูนที่เรา เอาไว้เฉพาะเฮ็ดกับข้าวน้ำปูนคนแก่กินหมากนะพี่น้องเราก็ เตรียมน้ำปูนไว้สัก2 ช้อนนะพี่น้อง เทลงมาก่อนนะพี่น้อง เฮาก็เทตวงก่อน เดี๋ยวเฮาเทเทื่อเดียวมันสิล้นเนาะพี่น้องเนาะ เทลงมาใส่ถ้วยน้อยๆไว้ แล้วทีนี้เฮาก็เอาช้อนตัก หมักลงไปกับพร้อมน้ำเกลือ เพราะว่าน้ำเกลือนะเฮาหมักไปแล้ว 2 ชั่วโมงนะพี่น้อง หลังจากนี้เฮาก็เอาช้อนกวน กวน กวน หมักไปอีกสักครึ่งชั่วโมง แช่ไว้อีกสักครึ่งชั่วโมงนะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็จั่งมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะคะพี่น้องนะ หลังจากเฮาเติมน้ำปูนลงไปได้ครึ่งชั่วโมงครบแล้วนะพี่น้อง ได้กวนๆเบิ่งพี่น้อง กวน พร้อมจะเอามาดองแล้วพี่น้อง กวนไปสักพักหนึ่งค่ะพี่น้อง
เตรียมโถที่จะมาดองได้แล้วพี่น้อง
พอดี
แล้วได้เวลาพออันสมควร เฮาก็จะมาดองนะคะพี่น้องนะ เฮาก็จะมาเตรียมขวดโถนะคะพี่น้อง แล้วก็เฮาก็ตักมะม่วงใส่ ตักมะม่วงใส่ให้มันสะเด็ดน้ำนะพี่น้อง ใส่ลงไปในขวดโถของเฮา ใส่ลงไป ขวดโถของเฮาใส่ลงไปให้มันเบิดพี่น้อง ตัวนี้เดี๋ยวเฮาก็ค่อยหาถุงมาใส่หมักต่างหาก มันบ่เบิด เทถิ่มพี่น้อง บ่เอา อันนี้น้ำส้มเด้อค่ะเด้อ น้ำส้มสายชูนะคะ เราดองน้ำส้มสายชู น้ำปลา น้ำส้มสายชู น้ำกระเทียม พี่น้อง เตรียมถ้วยมาเนาะพี่น้องเนาะ ตวงน้ำปลาพี่น้อง ตวงน้ำปลาใส่ถ้วย เฮาตวงไปค่ะพี่น้อง ตวงไปประมาณสักถ้วยครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮากะเอาเด้อพี่น้องเด้อ กะเอา กะเอาพอดีว่ามันสิได้กันสมดุลกับการดองของเฮาใส่หมากม่วงในโถนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ พอเฮาใส่ลงไป อ่ะ กะพี่น้อง พอดี พอดี ใส่น้ำส้มสายชูลงไปช้อนหนึ่ง เพราะว่าน้ำส้มสายชูจะเฮ็ดให้กลมกล่อมค่ะ เพราะว่าหลังจากเฮาแช่หมากม่วงกับน้ำเกลือ หมากม่วงเฮาจะบ่เปรี้ยวแล้ว หมากม่วงเฮาจะมีรสชาติจืด เฮาก็เลยได้เติมน้ำส้มสายชูลงไปช้อนหนึ่งค่ะพี่น้อง แล้วคนๆ เสร็จแล้วเฮาก็เติมน้ำกระเทียมดองลงไปอีกช้อนหนึ่งเต็มๆ พี่น้อง เต็มๆ เด้อค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปในน้ำปลา เฮาก็คนๆ เพราะว่าน้ำกระเทียมดองมันจะเฮ็ดให้หวานกลมกล่อม โดยเฉพาะคนที่จะบ่กินหวานนะคะพี่น้อง มันก็จะพอดี ปะแล่มปะแล่ม หวานๆ เปรี้ยวๆ นะคะ หวานๆ เปรี้ยวๆ หอมๆ กลิ่นกระเทียมนะคะเนาะ หมากม่วงเฮาก็จะมีรสชาติ แล้วก็คนๆ ใส่น้ำปลาเทลงไปให้เบิดโลดเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนี้เฮาก็กด กด กดหมากม่วง กดให้หมากม่วงเฮาลงไปหา น้ำปลาหรือว่าน้ำส้มสายชูหรือว่าน้ำกระเทียมดองที่เราผสมผสานกันลงไปในนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เราก็หมักไว้เนาะพี่น้องหมักปิดฝาไว้เนาะค่ะเนาะ เราสิกินยามใดก็ได้เนาะพี่น้อง ไอ้ที่ตัวมันเหลือนี่ก็ค่อยๆใส่ลงไปแล้วก็กดๆลงไปนะ เท่าที่เอาได้เนาะพี่น้อง อันนี้เราก็บ่ต้องวิถีพิถันเกินไป เพราะว่าเราเฮ็ดกินเองในครอบครัวเรา เราเฮ็ดให้ลูกกิน ให้ตัวเองกิน ให้พ่อบ้านกินเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ สูตรการ
ครบเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเบิ่งพี่น้อง เขย่าเขย่าขวดเล็กๆน้อยๆนะพี่น้อง ให้มันกลมกลืนกัน แล้วเราก็ตั้งไว้พี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจคุณแม่ลูก 4 ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ